เมืองตากอากาศอันดับหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสหน้าตาเป็นยังไงไปดูกัน วันนี้เราอยู่เมืองนีสที่อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นเมืองหลวงของแคว้นโพรวองซ์แอลป์โคตเดซูที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของประเทศฝรั่งเศส แล้วเมืองใหญ่อันดับหนึ่งมันคือที่ไหน ใครรู้บ้าง ที่นี่มีหลากหลายสิ่งมากที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามา และหนึ่งในนั้นก็คือชายหาดที่ทอดยาวถึง เจ็ด กิโลเมตร แล้วด้วยเหตุที่เป็นเมืองติดทะเลทำให้อากาศมีความอุ่นตลอดทั้งปี และอาหารทะเลสดๆก็มีเยอะมากด้วย ส่วนตัวเราชอบบรรยากาศเมืองนี้มาก เพราะมันเดินสนุกดี เดินไปทางไหนก็เจอแต่สิ่งแปลกตา เช่นพื้นที่เป็นลายตาราง หรือเสาไฟที่มีรูปปั้นคนนั่งอยู่ข้างบน อาคารบ้านเรือนสีแดงสลับกับสีเหลือง มันทำให้เราอยากเดินต่อไปอีกเรื่อยๆ เพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไรแปลกๆข้างหน้าอีก ส่วนย่านเมืองเก่าบอกเลยว่า I love คือมันมีความเก่าที่ไม่โทรมให้บรรยากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนสุดๆ โดยรวมเราชอบนีสมาก บรรยากาศดีไม่หนาวเกิน พวกสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบ ถ้าใครกำลัง plan มาเที่ยวในแถบนี้ เราแนะนำมากๆให้นอนที่นีส เพราะช่วงตอนพระอาทิตย์ขึ้นนี่สุดยอดมาก แสงแดด